สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยว คืนนี้เขาจะตีรถลงมาเอาผ้าเป๋าก็ต้องเตรียมผ้าสำหรับ collection ต่อไป แต่เพื่อนๆอ่ะจะเป็นกลุ่มแรกเลยที่ได้เห็นนะ collection ใหม่ของเป๋าเป็นผ้าตัวไหนนะครับ <laughs> อยากโชว์ นี่ฮะ นี่ฮะ เป๋าว่าบางทีเป๋าซื้อผ้าเป๋ายังไม่รู้เลยว่า แบบเป๋าเป็นยังไงเป๋าจะไปซื้อผ้าแล้วเป๋าค่อยคิดแบบบางทีมันก็ยังเนี่ย ไม่ได้คิดแบบก่อนถ้าแต่ว่าถ้าเป็นแบบ collection ที่ดีอยู่แล้วก็โอเคมีอยู่แล้วก็ใช้ตัดสินใจได้แต่บางอย่างอะ ซื้อโดยที่แบบว่าชอบแต่ยังไม่มีแบบในใจอย่าเพื่อนๆดูตัวนี้ อันนี้คือผ้าล็อกนะครับ เป็น cotton ครับแต่ว่าคือมันจะเป็นล็อกหนึ่งอะมันก็จะมีเป็นเนี่ยฮะเป็นโครงกระดูกหนึ่งอันเขาเรียกผ้าล็อกจะมีปริมาณแค่ตรงนี้ถึงตรงแนวเส้นนี้ก็เรียกผ้าล็อกนะฮะเพื่อนลองดูไหมว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นแบบไหน ซึ่งยัง ซื้อผ้าก่อนบางทีชอบแต่ว่า ค่อยมาคิดทีหลังว่าแบบจะยังไงแล้วเวลาอะไหล่ป๋อก็ต้องตีอะไหล่ว่าถ้าป๋อมีผ้าสีนี้ป๋อก็ต้องซื้อได้เย็บได้พงอะไรให้มันไปกับผ้านะฮะ นี่ มีเพื่อนๆเนี่ยได้เห็นผ้าคนแรกเลยนะเพราะลูกค้าผมอ่ะยังไม่มีใครเห็นเลย นี่ เป็น collection อันนี้ งานบอกว่าเดี๋ยวปอจะตีตัดสินใจก่อนว่าจะส่งคุณต้อยหรือว่าจะส่งพี่ทิพย์นะฮะ ผ้าตัวนี้ครับ สวยงามอร่างฉางไหม W โหนี่เห็นไหม เป็นสองเนี่ยนี่ครับสวยปะ เนี่ยเห็นอย่างนี้นะแต่ดูเดี๋ยวแบบเดี๋ยวมันจะตามมาทีหลังนะเพื่อนๆให้ดูก่อนเพื่อนๆก็จะเดี๋ยวปอถ่ายไปที่ค่ะเดี๋ยว นี่เห็นไหม ปึ๊บ ใช่ไหมครับ ถ่ายก่อนโอเค เดี๋ยวกันนะ ปึ๊บ แบบเราทำไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆแต่ละแบบอ่ะลูกชายมาให้กำลังใจ นี่ นี่ก็สวย คราวนี้มันแล้วแต่บางทีบอกว่า ถ้าบางทีไปเดินมันไม่ได้ผ้าสวยก็ไม่ได้นะแต่ตอนเนี้ยวันนี้ได้ผ้าสวยอยู่แต่เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะ นี่ตัวนี้เฮ้ย ใช่ไหมเดี๋ยว นี่แต่ละอย่างมันก็จะมี texture ของมันนะ texture ของผ้าออกมาที่แบบตัดออกมามันได้อารมณ์ไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ นี่ โอ้โหแต่รุ่นเนี้ยเป๋ารับประกันได้เลยว่าโอ้โหใส่สบายทุกตัวเพราะตัวนี้มันจะเป็นวันนี้ที่เป๋าได้ผ้ามาจะเป็นผ้าตัวนี้เป็นของเกาหลีนะเพื่อนๆลายสก๊อตเทาก็ของเกาหลีเป๋าจะมีงานวันนี้ผ้าเป๋าจะเป็นผ้าเกาหลีกับผ้าญี่ปุ่นนะครับ ดูก่อนดูก่อน โอ้ยตัวนี้ Green Velvet เพื่อนๆ ปกติบอกจะเป็นผ้าบอกจะเป็นแบบเนโทนดำแนวสีบอกไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่เห็นผ้าตัวเนี้ยโหมันอดไม่ได้จริงๆอ่ะ มันจะเห็นไหมเนี่ยถ่ายแล้วจะเห็น ไม่หน่อยนี่ ดูความพลิ้วแล้วเพื่อน แล้วมันเป็นอ่ะหมอตัดสินใจเพราะว่าตอนแรกตัดออกมา บอกเขาเอาที่เท่าไหร่นะ30หรือ40 40 30 30 40วะ40ตัดมา40หลาก่อนแล้วเสร็จแล้วว่า มันเหลือม้วนอยู่ใช่ไหมแล้วแบบมันไม่มีของแล้วก็เลยโอเคนั้นตัดมา L ให้ครบมันก็ได้ประมาณ60หลา Green Velvet ตัวเนี้ยเดี๋ยวดูก่อนนะมันแบบ ชอบผ้ายังไม่คิดแบบไม่ออกแต่ชอบผ้ามากฮะ ตัวเนี้ยน่าจะ work อันนี้ล็อตนี้ใช่ไหม ตาลูกช่วยป้าทำงานป่ะเนี่ย ฮะ ตาลูกช่วยป้าทำงานหรือเปล่าครับ นี่เนี่ยเพื่อนๆได้เห็นผ้าก่อนลูกค้าหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวนี่ตัวนี้ พอดี ตัวนี้ นี่ก็ผ้าอันนี้ตัวนี้ผ้าญี่ปุ่นนะครับ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมจริงๆนะผ้าดำนะดำ ผ้าดำ มันเป็นดำร้อยเฉดนะเพื่อนๆ คือผ้าส่วนใหญ่จริงๆอะเสื้อผ้าเป๋าส่วนใหญ่เมื่อก่อนจริงๆนะมีแต่สีดำ แล้วดำเป๋าก็จะแบบดำได้แบบดำร้อยเฉดอะจะเป็นไม่เหมือนกันอะ มันหาดำได้เยอะมาก เวอร์ไปปะดำร้อยเฉดแต่มันจริงๆนะผ้าดำมันแบบ เนี่ย อันนี้ของรู้สึก บาลู ผ้ารัดนี้สวยหมดเลยครับชอบมากเลย แล้วลูกช่วยป้าทำงานหรือเปล่าครับเนี่ย ฮะ ตาลูกช่วยป้าทำงานป่ะเนี่ย ฮะ นี่เป็นสมุดงานเป๋านะเพื่อนๆ โอ้นี่ผ้าที่เป๋าเคยตัดนะฮะเป๋าก็จะมีผ้าเวลาส่งไปก็เนี่ยส่งไปนะฮะนี่งานของเป๋าว่าผ้าตัวนี้ทำแบบไหนอะไรไงส่งให้ช่างดู เล่มนี้ของเป๋าเหรอจริงๆเป๋าตัด เป๋าทำ Anita Chen บอกว่าทำมาประมาณ10 ปีแล้วแต่ว่า พอดีช่างเป๋าย้ายกลับไป อยู่สกลบุรีอะไรฮะสกลนครบุรีนะครับเป๋าก็เลยต้อง ตามผ้าไปฮะเมื่อก่อนไม่ได้ทำเป็น book อย่างนี้นะเพื่อนโอ้โหดู book เป๋าแบบว่าเยินมากเล่มนี้ก็ ตัดผ้ามาแล้วก็คุยแบบใช้โทรคุยกันอย่างเดียวครับมันก็เลยจะเป็นแบบว่า คิดถึงช่างฮะ เมื่อก่อนก่อนที่ช่างจะย้ายไปสกลนะเป๋าก็ไปตัดงานกับช่างที่บางแคเป๋าว่าขี่จักรยานจากบ้านไปหาช่างอ่ะ ไปกลับ ที่เป๋าเคยขับรถเป๋าว่าไมล์เป๋าอยู่ที่ต่อครั้งที่ไปหาคุณต้อยอ่ะไป17กับ17ขี่30โลกับจักรยานเป๋าแล้วก็หอบผ้าไปแล้วก็ไปตัดงานกับคุณต้อย แล้วบางทีพอตัดงานเสร็จก็ใส่รถจักรยานเป๋ามันจะมี กรงเหล็กอยู่ไปใหญ่ประมาณนั้นเท่านี้ แล้วก็สูงประมาณเท่านี้ ประมาณเท่านี้ไม่ใหญ่มากก็ประมาณเนี้ยก็ประมาณเนี้ยแล้วผมก็ขี่แบกเอางานอะ กลับบ้านบางทีก็ขี่จากบ้านขี่ไปแพลตินัมฮะเอางานไปส่ง <laughs> สมัยก่อนนะพูดถึงสมัยก่อนตอนยังแข็งแรงอยู่ตอนนี้แก่ละไม่ไหวแล้วเพื่อนๆวันนี้ได้ผ้ามาเยอะอยู่ครับ งานแต่ละแบบก็ตัดไม่ค่อยเยอะนะเพื่อนๆแต่ว่า นี่แล้วบอกชอบนี่ตัวนี้มันจะผสมสแปนเด็กนิดนึงนะครับ นี่นั่นมันจะมีความเด้งของผ้าตัวนี้มันมีแบบในใจแล้ว นี่อยากจะให้อันนี้อาจจะเป็นของพี่ทิพย์ให้พี่ทิพย์ทำ นี่ Grey Anatomy นะ นี่ ล็อตเนี้ยได้ผ้าสวยทุกชุดเลย ชอบ ตัวนี้ก็ ตัวนี้ของญี่ปุ่นฮะ ผ้าวันนี้จะเป็นผ้าเกาหลีกับผ้าญี่ปุ่นนะคะเพื่อนๆ อ่ะ ฟ้า ตาลูกตัวนี้อันนี้ผ้าหนังสัตว์นะคะผ้าหนังสัตว์แบบมีชีวิต ตัวนี้ของญี่ปุ่นเหลือไม่กี่หลาเองแต่ชอบมาก ตรงนี้ของอันนี้ตัวนี้เป็น mango cotton ไหมสี mango cotton นะ สี mango มาเพื่อน คิดแรกซื้อมาทำอะไรดีเนี่ย ว่าทำอะไรดี เดี๋ยวค่อยคิดบางทีชอบผ้าแบบมาทีหลังนะฮะ <laughs> ยกเว้นแบบที่เรามีอยู่แล้วแล้วเราต้องตัดต่อเราก็ไม่ต้องคิดมาก แต่อันไหนที่แบบว่า ชอบแล้วมันก็ นี่ อันนี้ก็ญี่ปุ่น ตัวเนี้ยมันดีอย่างหนึ่งเวลาพวก นะว่าไงตาลูกฮะ มา ตาลูกจีซบให้ลบทีลบจีซบให้เพื่อนๆดูก่อนยัง นะเล่นกับป้ามานี่นี่นี่จีซบให้เพื่อนๆดูก่อน จีซบตาลูกจีซบก่อนจีซบจีซบจีซบนี่จีซบจีซบ จีซบ ป้าทำงานก่อนลูกไป เพราะเดี๋ยวเขาจะ เอาผ้ามาประมาณ ตี 2ฮะถึงกรุงเทพประมาณตี 2ก็ต้องตื่นรอฮะมาส่งถึงหน้าบ้านเลย ตาลูกไปทำงานก่อนได้ไหมครับ ตาลูกค่ะ <laughs> อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะ พอยัง รัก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 ป้าทำงานได้ไหมครับ ป้าทำงานได้ไหมลูก ญี่ปุ่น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 แต่ green velvet นี่ของ Korea นะครับตัวเนี้ย โหสวยมากไม่อยากจะเหลา ญี่ปุ่นมันสวย เนื้อสัมผัสมันถึงอยากให้เพื่อนๆได้ใส่จังเลยอ่ะ <laughs> 21ชอบกันไหม ตัวนี้สวยมาก มันดำแบบว่า super black มากเลยนะเพื่อนๆตัวนี้ นี่ ดำ100เฉดนะฮะนี่ดูหน้าผ้านี่หน้าผ้านะครับ หน้าผ้ามันจะออกว่า gloss นิดๆนะฮะนี่โอ้โห เป่านี่ สีดำเป็นสีอะไรที่บอกรู้สึกโอ้โห ตัวนี้แบบว่าเนื้อผ้าแบบว่าอัมบือบื้ยอัมบือทำเสื้อผ้าเป๋าแบบว่า แฟชั่นอะมันหนีมันไม่ค่อยหนีกันแต่ว่าสิ่งที่แบบว่าจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจด้วยบางทีก็เป็นการแบบว่าเนื้อผ้าหรือว่าการตัดเย็บอะไรอย่างเงี้ย สวยงามไหมนี่ ฮัลโหล แล้วก็ สรุปใบงานนะครับก็คือ อันนี้งานของคุณต้อยบอกว่าจะนี่ใบส่งงานนะใบส่งงานก็เป็นแค่ เป็นว่าเป็นผ้ามี ให้คุณต้อยชุดหนึ่งและ ส่วนของเป๋าก็ จะเป็นงาน คืองานเป๋านี่ประมาณนี้มีแต่เบอร์ผ้าเสร็จแล้วก็เราก็จะโทรคุยงานกันว่าผ้าตัวนี้ทำอะไรยังไงหรือก็คิดอยากแบบอะไรก็ใช้ ใช้คุยเอาแต่จริงๆ ป๋อก็บอกตรงๆว่าถ้าเป็นไปได้ป๋อก็อยากแบบคุยกันแบบว่าเมื่อก่อนตอนที่ป๋อทำงานกับคุณต้อยใช่ไหม ที่โรงงานตัดกันเองอ่ะปูผ้าเองอะไรเองแล้วก็ตัดเองอ่ะเรามีโต๊ะตัดใช่ไหมเราก็จะคุยแบบกันหน้างานเลยว่าเฮ้ยผ้าตัวนี้แบบอย่างนี้เฮ้ยปรับแต่งนู่นนี่นั่นมันสนุกดีไงแต่ว่าพอถึงอย่างเงี้ยพอการทำงานมันไกลกันก็ได้แต่ว่าก็คุยกันแต่ส่วนใหญ่ก็ ค่อนข้างจะแบบคุยกันเข้าใจเพราะทำงานกัน จะ10 ปีแล้วกับคุณต้อย ชุดนี้ก็ของคุณต้อยเดี๋ยวยังไงก็ แต่ช่วงนี้คุณต้อยก็ไม่ค่อยสบายใช่ไหม งานล็อตเนี้ยอาจจะมี2 เดือน <laughs> แต่ก็ต้องสรุปแบบดีๆก่อนแล้วเดี๋ยวทำออกมาแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้ว <coughs> บอกก็จะมาให้เพื่อนๆดูอีกที นี่แต่เพื่อนๆได้เห็นภาพก่อนเท่านั้นเองก่อนลูกค้าโอเคนะสวัสดีครับ